ได้รับจดหมายเตือนนะครับจากหัวหน้าเราควรทำยังไงดี พนักงานอย่างเราสามารถปฏิเสธจดหมายเตือนนี้ได้หรือไม่นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ถูกถามเข้ามานะครับว่ามีน้องๆบอกว่าจะปฏิเสธใบเตือนนะครับหรือโต้กลับใบเตือนอย่างไร ถ้าเราไม่ได้ผิดจริงนะครับ จริงๆก็ต้องมองย้อนกลับไปก่อนว่าทำไมเราถึงโดนใบเตือน และเรื่องของการออกใบเตือนนั้นน่ะมันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง ที่คนที่จะใช้ใบเตือนนะครับ หรือจดหมายเตือนกับพนักงานต้องรู้นะครับ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะครับ เราจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะฮะ วัตถุประสงค์ของการออกใบเตือนพนักงานเนี่ย ถามจริงเราอยากออกไปเพื่ออะไร เพื่อจะบีบให้เขาออก หรือ จะต้องการให้เขาปรับปรุง เพราะว่า2เรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่ ต้องทำความเข้าใจกันอย่างชัดเจนนะครับ เพราะหลายครั้งมีหัวหน้าหัวหมอนะ แล้วก็ HR หัวหมอก็มีที่ใช้จดหมายเตือนเป็นอาวุธ ในการที่ ใช้ในการกดดันแล้วก็บีบพนักงานออก โดยตัวเองจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเลิกจ้าง หรือใช้จดหมายเตือนทำให้มันเข้า กระบวนการเลิกจ้างเป็นธรรม จะได้จ่ายน้อยลง จะได้ไม่ต้องมีคดีความเพิ่มเติมตามมาไอ้ตรงนั้นผมไม่ขอพูดแล้วกัน ผมขอพูดในด้านสายข่าวแล้วกันว่า วัตถุประสงค์ของการออกจดหมายเตือน ผมอยากให้มองเป็นบวกดีกว่าว่า มันอาจจะมีพนักงาน หรือแม้กระทั่งเราเป็นพนักงานนะครับ หรือใครก็แล้วแต่ที่เขาจำเป็นจะต้องมีการปรับตัวแก้ไขปรับปรุง ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมหรือในเรื่องของงานนะครับ คือจดหมายเตือนเนี่ยเตือนเพื่อให้ปรับปรุงนะครับเตือนให้รับทราบข้อผิดพลาด เพื่อจะนำไปสู่ สิ่งที่มันดีกว่าเดิม อันนี้ผมว่า intention ของจดหมายเตือนน่าจะต้องการทำมาเพื่อตรงนี้นะครับ ดังนั้น ลักษณะของจดหมายเตือนเนี่ย ต้องเข้าใจก่อนว่าประการที่1หัวหน้าเนี่ย ไม่มีอำนาจนะครับ เอาจริงๆนะ ตามกฎหมายเนี่ยผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับ คนที่จะออกจดหมายเตือนพนักงานเป็นทางการได้เนี่ยจะต้องออกมาโดยคนที่เป็นนายจ้าง หรือตัวแทนของนายจ้าง ที่มีอำนาจในการจ้างคนเข้าทำงานเท่านั้น ความหมายคือก็ต้องไปดูว่า น่าจะต้องเป็นกรรมการหรือเปล่า HR นั้นน่าจะได้ เพราะว่าเขาเป็นคนจ้างคนเข้ามาทำงานใช่ไหมหัวหน้าเป็นแค่ผู้บังคับบัญชา นะ แต่ว่า ถ้าเอาตามกฎหมายเขาบอกว่า หัวหน้าอาจจะไม่ใช่ ตัวแทนของบริษัท ดังนั้นหัวหน้าก็จะออกจดหมายเตือน ไม่ได้ เอาละเว้ยเฮ้ยนะครับ แล้วก็การแจ้งเตือนเนี่ย ต้องเป็นการทำผ่านเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ โดยจะต้องมีอายุไม่เกิน 1 ปี นับจากวันที่ พนักงานของเราเนี่ยทำผิดในครั้งแรก อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่หลายคนก็พลาดเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่คุณเตือนเขาว่า5 ปีที่แล้วแล้วคุณมาเอาเหตุ ยาว ไม่ได้ มันเป็นการเตือนกันโดยมีอายุ 1 ปีนะครับ แล้วก็ต้องมีการกำหนด เรื่องของกรอบเวลาด้วย และอย่างที่บอกคนที่ลงนามในจดหมายเตือนต้องเป็นผู้ที่มีอำนาจในการจ้างงานด้วยนะครับ ดังนั้น ต้องเข้าใจสมัยนะครับ แล้วก็ หนังสือเป็นทางการเนี่ย ประเด็นมีอีกว่าอย่างที่น้องเขาถามมาเนาะ คือ ในการที่เราเห็นตัวหนังสือแจ้งเตือนเนี่ย องค์ประกอบในหนังสือเตือนพนักงานเนี่ย หรือองค์ประกอบในหนังสือเพื่อแจ้งเพื่อให้พนักงานปรับปรุงในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันต้องมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้นะครับ ขอดูไปด้วยนะ เพราะมันมีองค์ประกอบเยอะ 1ต้องเป็นแบบฟอร์มที่แบบเป็น formal เนาะ มีชื่อองค์กร มีจำนวนครั้ง ระบุจำนวนครั้งที่เตือนนี่เตือนครั้งที่ 1 2 3 ก็ว่ากันไป ชื่อของพนักงานที่เราตักเตือนนะครับ และตำแหน่ง ชื่อของผู้บังคับบัญชาของเขา ชื่อของตัวแทนฝ่ายบุคคลนะครับ วันที่ออกหนังสือตักเตือนนะครับ แล้วก็รายละเอียดความผิดที่พนักงานคนนั้นได้กระทำนะฮะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่เกิดจาก ความผิดที่เขากระทำด้วย แล้วก็มีลายเซ็นผู้บังคับบัญชา แล้วก็มี คำชี้แจงการรับทราบของพนักงานก็คือมีส่วนใหญ่จะมี2ช่อง ช่องหนึ่งให้พนักงานเซ็นรับทราบนะครับ แล้วก็มีลายเซ็นพนักงานหรือพยานด้วย เดี๋ยวขอมาดูประเด็นนี้ก่อนนะครับ จุดบกพร่องของจดหมายเตือนนะ น้องๆ ถ้าโดนจดหมายเตือนเช็คให้ดีนะครับ เช็คให้ดี หนึ่งนะครับ มูลเหตุความผิด มูลเหตุความผิดที่เรากระทำถ้าเราเป็นพนักงานมีคนส่งจดหมายเตือนมาให้เรา มันใช่ไหม มันใช่ไหมประเด็นนี้ และมูลเหตุความผิดเนี่ย มีผลลัพธ์ ที่มันไปสร้างความเสียหายให้กับองค์กรขนาดไหน เพราะตัวเนี้ย ถ้ามันออกมาแบบหลวมๆ เตือนอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย เตือนอะไรที่มันจับต้องไม่ได้ มันก็ไม่แฟร์กับเราซึ่งเป็นพนักงานเหมือนกัน เพราะเราจะไปแก้ไขยังไงอะถ้ามันเป็นเรื่องที่ครอบจักรวาลมาก อย่างเช่นบอกว่าความผิดก็คือทำให้เจ้านายไม่พอใจ เอ้าคำว่าไม่พอใจไม่พอใจเรื่องอะไร แล้วถ้าเกิดเราจะอยู่เพื่อปรับปรุงตัวเราจะปรับปรุงยังไง ใช่ไหม แล้วผลเสียของการไม่พอใจ หรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันไม่มีอะไรเสียหายอย่างเงี้ย จดหมายเตือนลักษณะนี้เนี่ย ต่อให้เขาส่งมาให้เราเนี่ย เราก็มีสิทธิ์แย้งได้นะครับ อันนี้อยากให้ดูด้วย แล้วก็มีประเด็นถัดมาอีกว่า เนื่องจากมันมีช่อง ให้ พนักงานต้องเซ็นรับทราบใช่ไหม มีน้องก็ถามมาว่า แล้วเราไม่เซ็นรับทราบได้ไหม ได้ กฎหมายเขาก็ไม่ได้บังคับว่า สมมุติเราเป็นพนักงานเนี่ยที่ทำความผิด หรือ ถูกตีตาว่าทำความผิด แล้วเรารับไม่ได้กับจดหมายเตือนฉบับนี้ ทั้ง HR ทั้งผู้บังคับบัญชามาพูดเรื่องจดหมายเตือนให้อันนี้เราฟังแล้วให้เราอ่านอะไรก็ว่าไปนะแล้วเราบอกเราไม่เซ็น ได้ เขาว่าอย่างนี้ พนักงานมีสิทธิ์ไม่เซ็นรับทราบ ข้อกล่าวหาหรืออะไรต่างๆได้นะ ในจากใบเตือนเนี้ยจากจดหมายเตือนเนี้ยแต่ทางบริษัท เขาสามารถทำแบบนี้ได้ก็คืออ่านจดหมายเตือนเนี้ยให้เราฟังต่อหน้า โดยมีพยานถึงบอกให้เขามีช่องพยานด้วยโดยมีพยาน อย่างเช่นกรณีนี้ HR อาจจะเป็นคนอ่านแล้วพยานก็คือผู้บังคับบัญชาเรา ก็ได้หรือผู้บังคับบัญชาเราเป็นคนอ่าน HR เป็นพยานก็ได้นะครับอ่านให้เราฟัง แค่ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเรารับทราบแล้ว โดยปริยายถึงแม้เราไม่เซ็นก็ตาม หรือ ถ้าไม่อ่านให้ฟังเขาส่งเข้าอีเมลเรา ก็ถือว่าเรารับทราบแล้วเช่นเดียวกันหรือเขาส่งเป็นจดหมายลงทะเบียนไปที่บ้าน แล้วมีคนรับก็ถือว่าเรารับทราบแล้วเช่นเดียวกันดังนั้น ให้เข้าใจก่อนว่าถึงแม้ไม่เซ็นก็ถือว่ารับทราบแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเนื้อหาใจความตรงนั้นมันไม่แฟร์กับเราเขาก็เลยบอกว่า ถ้าบริษัทประสงค์ดีเตือนเพื่ออยากให้พนักงานปรับปรุงเนี่ยมันก็จะมี ให้เขาก็จะมีเปิดโอกาสให้พนักงานเนี่ยได้แย้งได้อธิบายนะครับอันเนี้ย บริษัทเขามี process นี้ถ้ามีก็เยี่ยมแต่ถ้าบริษัทมันหัวหมอไม่มี process นี้แสดงว่าเขาต้องการออกจดหมายเตือนเนี่ยมาเล่นเราอย่าง เพื่อให้เราไม่อยู่ นะครับเพื่อให้เราออกบีบบังคับให้เราออกด้วยการออกจดหมายนั่นเองนะครับดังนั้นผมว่าถ้าเป็นบริษัทที่ดีเนี่ยก่อนจะออกจดหมายเตือนหรือออกจดหมายเตือนมาแล้วเนี่ยอยากให้มีโอกาสให้กับพนักงานที่เราจะเตือนเขาด้วยได้มีการพูดคุยได้มีการอธิบายนะครับแล้วก็ระหว่างการพูดคุยและอธิบายเนี่ย หัวหน้าเองผู้บังคับบัญชาเอง HR เองควรจะต้องร่วมคิด ร่วมนำเสนอร่วมหาวิธีการเนี่ยเพื่อช่วยเขาปรับปรุงได้ด้วย อย่าเอาแต่ใส่อย่างเดียวด่าอย่างเดียวเตือนอย่างเดียวแล้วไม่ช่วยเขาแก้ไขสุดท้ายพนักงานบางทีผิดพลาดเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจก็ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าให้คนที่ตั้งใจอ่ะคุณจะจัดการเขาอ่ะ ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับนะฮะพยายามหน่อยมองให้ไกลจดหมายเตือนเป็นแค่ กระบวนการตัวพนักงานเองถ้าผิดพลาดและถูกเตือนก็อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจถ้าบริษัทเขาหัวหน้าเรา HR เนี่ยเขามี กระบวนการนะช่วยเราที่จะให้เราปรับปรุงได้จะได้หลุดพ้นจากกระบวนการนี้ได้เนี่ยผมว่าก็จับมือกันไปต่อก็ได้นะครับมันถือว่า มันก็ต้องแฟร์ถ้าเราผิดพลาดแต่ตั้งใจไม่ตั้งใจกระบวนการเตือนเนี่ยมันไม่ได้ถือว่าเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุ มันถือเป็นกระบวนการหนึ่งที่ งานด้านฝ่ายบุคคลเขาต้องใช้เนาะแต่ถ้าเลือกได้ถ้าเป็นความผิดครั้งแรกเนี่ยตักเตือนด้วยวาจาก่อนแล้วบันทึกไว้ก็ได้ก่อนที่จะออกมาเป็นจดหมายเตือนก็จะดีมากนะครับแล้วก็ พยายามนะครับ ถ้าเราโดนเตือนแล้วเนี่ย อย่าน้อยเนื้อต่ำใจ อย่าแพนิคไปไกล อย่าวิตกกังวลจนวิตกจริตนะครับ ต่อให้เราต้องเจอนายจ้างที่ แฟร์หรือไม่แฟร์ให้ตั้งสติก่อนทบทวนสิ่งที่เราผิดพลาด แล้วก็วางแผนว่าอย่าให้มันเกิดซ้ำเพราะการเกิดซ้ำของมันเนี่ยครั้งถัดไปเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่การถูกเลิกจ้างได้ นะครับ ถูกเลิกจ้างแบบเป็นธรรมนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกัน นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นทั้งสองด้าน ฝั่งนายจ้างก็ดีนะครับ อยากจะเตือนพนักงานเนี่ย ก็ต้องทำให้ถูกต้องด้วย คนที่มีอำนาจ ขององค์กรเท่านั้น ถึงจะสามารถออกหนังสือเตือนได้ รายละเอียดของหนังสือเตือนก็ต้องครบถ้วนด้วย ความผิดเขาผิดยังไง และความผิดเขาส่งผลอย่างไรนะครับ แล้วการเตือนแล้ว ก็ต้องนำไปสู่การช่วยเขาแก้ปัญหาตรงนั้นด้วย เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำอีกในอนาคต ส่วนน้องๆที่โดนจดหมายเตือนย้ำอีกทีแล้วกัน สู้ต่อไปนะครับ อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าเราผิดพลาดตรงไหนนะครับ หาแนวทางรับมือแก้ไขกันไว้นะฮะ แล้วก็เรื่องกฎหมายแรงงานยังไงก็ต้อง ใส่ใจรู้กันไว้บ้างนะครับ จะได้ไม่ถูกนายจ้างหัวหมอเอาเปรียบนะฮะ ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ จดหมายเตือนไม่ได้หมายความว่า จะทำให้ชีวิตเรา ไปต่อหรือดีกว่าเดิมได้นะ อย่าไปคิดมาก มันอาจจะเป็นแค่ วิบากครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราต้องก้าวข้ามนั่นเองนะครับ สู้ๆครับทุกคน